คันบ่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่ เห็นแต่อูเองน้ำปานได้นังเฮียง อดสากันกินขิงต่างกะตาย อดสาเลี้ยงผู้หายซ้ำได้พ่อผู้ดี ครับสวัสดีครับบรรดารักแฟนๆทุกท่านมากันอีกแล้วครับ EP ที่ 83 เก๋ง HONDA JAZZ 1.5i VTEC SV รุ่นตัวท้อปสุด ปี 2014 โฉมปี 14 ถึงปัจจุบัน เกียร์ออโต้เลขไมล์ 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น รถบ้านเดิมแท้ๆ 100% พวงมาลัย multifunction cruise control มีระบบกดรับสายที่พวงมาลัยภายในเบาะกำมะหยี่แท้จากศูนย์ ระบบแอร์ออโต้จอดิจิตอล เครื่องเล่นจอ LCD DVD MP3 AUX และกล้องถอยขนาดจอ 7 นิ้ว ระบบ Airbag และระบบเบรก ABS กระจกมองข้างและปรับไฟฟ้า เสนอขายในราคา 468,000 บาท 468,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ผ่อน 9,999 บาท คูณ 72 งวด หรือเลือกผ่อน 9,140 บาท คูณ 84 งวด ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือ2โทร 0905190676 0905190676 DJ สุริยันไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ YouTube ช่องเซลล์หน่อยขายรถมือสองลงคลิปทุกวัน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาด ดูรถได้ที่กาญจนาภิเษกกทม รับประกันคุณภาพท่านจะไม่ผิดหวัง